สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ตอนแรกนะคะป้าพี่ซี่คิดว่าเราจะนั่งเรือกลับนะคะ ไม่นะคะ อันนี้คือสถานีรถไฟนะคะ เนี่ยค่ะของเยอรมันนะคะ ที่อยู่ตรงท่าเรือค่ะ คือตอนนี้เรา เราไม่กลับทางเดิมค่ะ ตรงนี้คือท่าเรือนะคะก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะ เพราะว่าต้องรอเรือเกือบสองชั่วโมงค่ะ แล้วก็เลยแม่ย่าก็เลยเปลี่ยนแผนค่ะ แม่ย่าก็เลยเปลี่ยนแผนขอให้เรากลับไปทางรถไฟดีกว่า อันนี้ก็จะถ่ายรีวิวนะคะ จากเยอรมันนะคะ ไม่รู้ไปคนละทางเลยนะคะ กับตอนมาค่ะ นี่ก็เข้าท่าเรือกันนะคะ โอเค โอ้โห โอ้ ประตูใหญ่มาก โอ้แบบทำด้วยทอง Really make from ทองทองเหลืองหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห <laughs> คิดบอกจะทำจากทองคำนี่ค่ะ สถานีรถไฟของเขานะคะ ที่สถานีรถไฟที่ลินดานะคะ กลับทางใหม่ค่ะแม่ย่าเขาจะไม่ค่อยชอบกลับทางเดิมและอีกอย่าง เขาบอกว่ารอเรือชั่วโมงกว่านานไป Why change dear? Why change to train? Them not want see some view same ไง จะนั่งรถไฟกลับกันนะคะ จากเยอรมันไปที่สวิตกันค่ะ Different view.
Yeah, yeah.
Dort, bis daher.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเยอรมันนะคะกำลังนั่งรถไฟกลับสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็แน่นอนนะคะ เรามาพร้อมกับกาแฟ Petssy Coffee ของเรานะคะไปได้ทุกที่จริง ๆ ค่ะ ก็นี่ค่ะตอนแรกอะเห็นไหมคะ เห็นแม่น้ำข้างหน้าหรือไหมเนี่ยค่ะ ทะเลสาบอันนี้ที่เรานั่งเรือมาค่ะ แต่ตอนนี้เรากลับรถไฟกันค่ะ ก็เปลี่ยนวิวค่ะ เปลี่ยนวิว
Das war der Veloweg.
So hure kleines Dörfli.
Ja, das habe ich von Thailand.
Wirklich?
Ja, natürlich.
Noch nie gesehen.
Ja, ich bringe es einfach nicht mehr auf.
Siehst du jetzt den See da?
ป้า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 
Muss ich heben, was ist das?
Heben, musst du ja gar nicht heben. Einfach heben. Und ein bisschen lachen.
Thank you.
Super, gut. Und sie wieder schwere Fragen stellen.
เนี่ยค่ะย้ายที่นั่งนะคะ มานั่งฝั่งนี้ค่ะ อันนี้เป็นเยอรมนีนะคะ ของเยอรมันนะคะ เนี่ยเขาทำเหมือนเป็นชายหาดเลยค่ะ
Oh, dort kommt gerade einer ins Wasser. Gerade das Salto gemacht. Well, you see the people swimming in the water?
Yeah.
Ah. Hat sie
เนี่ยมีร้านอาหารอย่างนี้ด้วยค่ะเห็นไหมคนเยอะแยะเลยค่ะ
Schon reingehabt ins Wasser?
เห็นไหมคะ
Ja.
เขาทำเหมือนชายหาดค่ะ
Nein, nein. Ich denke, der ist eiskalt.
อันนี้น่าจะท่าเรือของเขาค่ะ
Und das da musst du die Flüsse auswendig lernen, oder?
Look. Siehst du es? Ah, das ist kein Schiff. So.
Ah, das ist äh, das Ha- Hafengebäude.
Das ist in Frankreich.
Das ist Bregenz.
Das ist in Paris.
Dann müssen wir Bregenz raus.
เราจะเปลี่ยนรถไฟกันนะคะ เปลี่ยนรถไฟกันค่ะ คุณคิดบอกว่าต้องรอ สี่สิบ นาทีนะคะกว่าจะมีรถไฟ โอ้ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็นอะไรไหมเอ่ย Red Bull เนาะกระทิงแดงของเราค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในตู้นี้เลยนะคะ ตรงสถานีรถไฟเขาเลยค่ะ Red Bull อ่ะเราก็ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้นนี่นะคะ จะไปเดินเล่นที่เอ่ออะไรนะ ที่ไอ้นั่นนะคะทะเลสาบค่ะ เพราะว่า สี่สิบ นาที คือครอบครัวลุงคริสนะคะเขาจะคือขอให้มีเวลาค่ะ เขาก็จะต้องแบบคือเขาจะเขาจะไม่ใช้เวลาให้เปลืองนะคะ <laughs> คือคือตรงไหนฉันไปไปเที่ยวได้ฉันไปนะคะครึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีก็ขอแบบแต่ให้มานั่งรออะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะ นี่ค่ะ <laughs> เนี่ยซีเวียโอเค thank you thank you อ้าว go down here or this?
Both.
Both.
You want tre- steps or you want?
อ๋ออ๋อ can go okay step okay.
Danke, Messi. Oh, hoi, hoi.
ยังอยู่ในเยอรมันอยู่นะคะ ยังไม่ได้ออกจากนั่นเขาเลยค่ะ เราก็นั่งอันนั้นมาแป๊บเดียวค่ะ ไม่รู้ยังไงเนี่ยเขาจะเดินไปยังไงกัน
Wo sind sie jetzt? Ja, irgendwo da unten. Gut, also ich nichts mehr sagen, was weg. Ja, ich weiss nicht, wo er her ist.
Wahrscheinlich da unten.
เออ เออ นู่
Ja, da vorne ist er.
นนู่น
Da vorne.
นู่นค่ะน้องชายลุงคริสกับ น่าจะเป็นสนาม
I go to the lake.
Yes, I too relax little bit.
Yep.
คือช่วงที่รอรถไฟค่ะ เราก็เดินมาเที่ยวที่ทะเลสาบได้ค่ะ โอเคเลยอ่ะ อันนี้ที่จอดรถของเขานะคะ วิคริสรถสีแดงอ่ะ
Uh,
อันนี้โอ้อันนี้โอนเทน หัวรถเก่าค่ะ เขาเอามาให้เด็กๆเล่นกันค่ะ Cecily,
Ja?
did it still Germany อะ Did
Ja, Deutschland.
Germany
Uh, no, das ist Austria.
Austria.
อะ
Austria!
ลิดออสเตรียเหรอ
Now we are in Austria.
Yeah.
No, come on. Really? No.
Yes, this is Austria.
ออสเตรียเหรอ อุ๊ย วันนี้ I come three ประเทศเลยเหรอ อุ๊ย อุ๊ยตอนแรกป้าพี่ซี่คิดว่าป้าพี่ซี่คิดว่าเยอรมันค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือออสเตรียค่ะ อุ๊ยเขาเชื่อมกันอย่างนี้เลยเหรอ อุ๊ย วันนี้ป้าพี่ซี่
Meinst du nicht?
สามประเทศเลยค่ะ วันเดียวค่ะ วันเดียวเดินทางสามประเทศเลยค่ะ วันนี้อ้าวออสเตรียเห็นไหมคะ ตอนแรกป้าพี่ซี่ก็บอกว่าเยอรมันแต่ไม่ใช่ อันนี้คือออสเตรียค่ะ นี่คือคนออสเตรียทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้เรานั่งรถไฟข้ามประเทศมานะคะเมื่อกี้ เพราะเขาติดกันเขาใกล้กันนะเป็นช่วงเชื่อมกันนะคะเหมือนเรากับลาว อุ้ยออสเตรียเหรอเดีย
Ja.
โหยชัวร์
Ja.
อันนั้นเยอรมนีใช่ไหมอ๋อที่เรา
Masha. I don't know.
น่านู่นเยอรมนีใช่ อันนั้นน่ะลินดาน่ะ I remember อยู่น่ะลินดา
Lindau.
ลินดาวโอเค
Uh-huh.
เฮ้ยอันนี้ออสเตรียเหรอ
Mhm.
ป้าเพชซี่กับลุงคริสอยู่ออสเตรียค่ะตอนนี้ เมื่อกี้ไปกิน <laughs> คลิปก่อนหน้านั้นค่ะ ไปกินอ่าเบียร์แล้วก็ไส้กรอกเยอรมัน และออสเตรียนี่มี recommend food ไหมออสเตรีย
Uh, Austria. What is special from Austria?
เนี่ย have restaurant ต้องไป ask something
Okay.
ป่ะ <laughs> เข้าใจมาเร็วๆ ไม่ได้ต้องต้องต้องนั่นละคริสไม่ได้หุยออสเตรียค่ะ ต้องมาอ๋อสุดท้ายเดียป้าพิซี่ต้องมาแล้วป่ะ โอเค tell mommy ก็ได้
Wait for them.
โอเค
You can go up there.
ฮะ อ๋อ ขึ้นข้างบนได้ เดี๋ยวลุงคริสบอกว่าขึ้นข้างบน
Oh no, you can't go up. Sorry.
อ้าว
No.
แต่ you can walk to inside this.
Yeah, yeah, yeah. They have concerts and uh, there some.
โอเค I go look beach them. เดี๋ยวมาพามาดูชายหาดค่ะ อันนี้ออสเตรียค่ะ หุยงงอ่ะ ตอนแรกยังคิดว่าอยู่เยอรมันอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ อันนี้เขตของประเทศออสเตรียไปแล้วค่ะ <laughs> โอ้ วันเดียวมาสามประเทศเลยค่ะ วันเดียวค่ะ อยู่สามประเทศ มาไม่มาเนาะ สวิต เยอรมันแล้วก็ออสเตรีย ใครนั่นก็ไปดูคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ป้าพิซี่ทำเป็น อี พี ต่อๆกันอยู่นะคะ จะได้ดูไม่งงนะคะ นี่ค่ะ ต้องหาป้าพิซี่ไม่มีตังค์เขาใช้เงินยูโรกันนะคะ ที่เยอรมันนะคะป้าพิซี่อ่ะ ที่ว่าที่อ่ะ ลูดา ลูดาหรือลินดานะคะ เมื่อกี้ ซื้อถุงเท้ามาเพื่อไว้เป็นที่ระลึกนะคะ มันเก้า นี่มีนกเป็ดน้ำด้วยค่ะมันเก้า เก้ายูโรกว่าๆเกือบสิบยูโรนะคะ คุณคิดจ่ายเป็นอ่า อะไรนะวีซ่าของสวิตไม่ได้ค่ะ เขาบอกว่าต้องเป็นเครดิต แม่ลุงก็เลยต้องจ่ายให้เพราะแม่ลุงมีเครดิตค่ะ แบบเครดิตใช้ทั่วโลกได้อย่างเงี้ยค่ะ อันนั้น swan ค่ะ มีหงส์ด้วย อ้าวพวกพวกว่าพี่ซี่หายไปไหนละ เจอซีเวียแล้วค่ะ ออสเตรีย จากตอนแรกคลิปก่อนหน้านั้นเนาะก็บอกว่าเป็นเขตของออสเตรีย แต่ไม่คิดว่าจะได้มา I never thinking ว่า can come I can come today three country
Yes.
Swiss Germany and now
And now Austria. Yes.
Austria. Wow. Oh la la. ฮะ
This one is a, a, thea- a theater. You see that?
อ๋อ
You can sit down. It's every, everything, and then they play
อ๋อ
to the sea.
อันนี้ค่ะเขาเป็นเก้าอี้เห็นไหมคะ เป็น theater ค่ะ เหมือนโรงหนังหรือว่าเหมือนแบบเวลาเขามีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่ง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 เรียงกันเห็นไหมคะที่เห็นนะคะเก้าอี้ Wait, we cannot go up. โอเค นี่ค่ะ
What they
เนี่ยเขามีการโชว์แบบนี้ค่ะ แล้วก็นั่งดูในเก้าอี้
Madame Butterfly.
อ๋ออุ้ย them play in the water เนี่ยค่ะ
Hmm?
เนี่ย in the water show
This one is the this year.
อันนี้ปีนี้ค่ะ
You see?
อ๋อ อันนี้ปีนี้ค่ะ การแสดงของเขานะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เขายังไม่ได้แสดงนะคะ ตอนกลางวันเขาแสดงช่วงกลางคืนค่ะ อ๋อเนี่ยค่ะ เวทีของเขาค่ะ
Ich glaube, es ist fertig. Jetzt sind sie leer, oder?
นี่ค่ะเก้าอี้
Diesmal wie immer beim Papi. In der Beziehung die nächste ist der Ruhe.
แต่ละปีเขาก็จะไม่เหมือนกันนะอันนี้ สองพันสิบเก้า นะคะ สองพันสิบเจ็ด ก็จะเป็นโชว์แบบนี้ แต่ละปีค่ะ แต่ปีนี้ <laughs> ลุงคริสบอกอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ เนี่ย สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
Sorry.
Ja, Gleis vier. Ja. S drei. S drei. Ja. Nein, ja, nein. Ich habe ich ha in mein gescheite Büchlein geschaut, aber ich habe eben am falschen Ort geschaut. Also besser gesagt, ich habe nicht gemerkt, dass es anschlägt und ab.
ตอนนี้ก็จะเดินกลับแล้วนะคะ ไปสถานีค่ะ สถานีของออสเตรียค่ะ จะกลับสวิตค่ะ For the park for the this ตอนนี้เราอยู่นี่นะคะ ไบเกรนนะคะ เยอรมันอย่างเงี้ยค่ะ ที่เรานั่งรถไฟมานะไม่ได้อยู่ในแผนที่นี่นะคะ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์ก็ นี่ค่ะ น่าจะประมาณตรงนี้ This we come to this Switzerland.
Yes.
อ่าใช่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราอยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ออสเตรียตรงนี้ โอเค รอรถไฟไปสวิตค่ะ จากออสเตรีย
Aber Gleis.
อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ
Okay.
Woher?
Direkt auf Heide mit dem Bus.
Gut, Ja, super.
Gut.
Ja, ja, ist gut.
Niederflurbus.
Nee,
Arm.
Ein Arm vom Rhein, ja. Du am Berg. Wo siehst du einen Berg?
Zu ehrlich.
Ja, ich hab's gesehen, wo das Snapper
Ja,
Aber die Strecke voraussichtlich. Der geht ohne Unterhose.
Sauna und er kann gratis
Ich mit Unterhose. Ohne Unterhose.
Ich wurde rausgeschmissen von Sauna. Ja, mit Unterhose kann man in der Sauna rein. Er geht nackt dran.
Aber ich auch. Aber ich gehe ab und zu auch duschen.
อันนี้เข้าเขตสวิตแล้วนะคะ หลังจากเห็นหญ้านะคะ น้องสะใภ้บอกว่าอยู่ในเขตสวิตเซอร์แลนด์
Welcome back in Switzerland.
Oh, come back home now.
You can do that in Thailand.
Okay.
And I make that in Switzerland. Not in Germany, not in, in Austria, but in Switzerland.
Okay. So now, now we stay Switzerland.
<laughs> Now we are in Switzerland.
Now. Okay. Welcome to Switzerland.
Welcome to Switzerland.
ค่ะ Welcome to Swiss from Austria.
From Austria.
Yeah.
We are now in Switzerland.
ตอนนี้นะคะ ลงจากรถไฟป้าเพชรซี่ก็ เนี่ยค่ะ มาขึ้นรถบัสต่อนะคะ เพื่อจะไปที่หมู่บ้านไฮเดนนะคะ
Oder? Das ist ein Cable Car, oder du Bin noch nie da oben gewesen, keine Ahnung. Grundsätzlich Strand ist.
Aber
Juhu, bye bye.
Von Rheineck auf Walzenhausen. Von Rheineck.
Ja, da.
ตลาด ตลาดนัดของเขานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ถึงสถานีรถไฟที่เรามากันตอนเช้าที่คลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านไฮเดนแล้วนะคะ นี่เราก็รอเข้าไปจอดไอ้ ป้ายต่อไปก็จะลงกันแล้วนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ลงรถแล้วนะคะ ป้าเพชรซี่ก็จะกรอกน้ำค่ะ ขวดที่เราซื้อไปนะคะ เนี่ยกินได้ค่ะ น้ำตรงนี้กินได้เลย สบายเลยนะคะ เราจะเดินกลับโรงแรมแล้วค่ะ ขอกรอกน้ำก่อนค่ะ โอ้ you need? Yeah, you can dump. Good. Very cool เนาะ หลานชายค่ะ <laughs> เหินวิ่งไปละ <laughs> See you dinner. โอเค พอดีเมื่อกี้แม่เขายืนรอค่ะป้าเพชรซี่ก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าเพชรซี่อ่ะ เดินเที่ยวหน่อย ก็จะกลับโรงแรมนะคะ ก็นี่ค่ะ ไอ้ร้านกาแฟเมื่อกี้นะคะไอ้ร้านเป็ดแล้วก็โรงแรมเราก็นะคะ ขึ้นไปตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็ ถึงไฮเดนแล้วนะคะ ถึงหมู่บ้านไฮเดนแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห สามประเทศเลยนะคะ คลิปนี้เยอรมัน ออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ และตอนนี้ก็ถึงที่พักที่ไฮเดนแล้วค่ะ ล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ อันนี้ก็เป็นบาร์ของโรงแรม ครอบครัวเราก็กำลังจะเดินไปกินข้าวกันนะคะ วันนี้แม่เขาจะพาไปที่ร้านอาหารอิตาเลียน ที่ไฮเดนค่ะ อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดีจริงๆเลย เห็นไหมคะ เคลียร์มาก รถบ้านค่ะ นี่นะคะ ร้านนี้นะ พิซซ่า พิซเรียนะ สภาพสองท่านก็นะคะ ต้องนำหน้าลูกๆค่ะ นี่นะคะ พิซซ่าก็มาแล้วนะคะ ลุงคริสหิวมากเลยนะคะ ป้าเพชซี่ก็เป็นจานเล็กค่ะ คนอื่นเขาก็จานใหญ่ค่ะ เพราะว่าอันนี้อ่า Hawaiian อันนี้ what what face Cecily
Uh, ham and ham and mushroom.
อ่าแฮมกับเห็ดนะคะ อ่า อันนั้นของแม่ค่ะ
Bravo.
นี่นะคะบรรยากาศยามเย็นหลังไปกินข้าวเย็นกันมานะคะ มองจากนี่ละค่ะ อันนี้ก็โรงแรมที่เราพักนะคะ
Ja.
Ja, mhm, ich lese. Wenn's vor allem, wenn du das Fenster gekippt hast.
Ja.
Ich kann nicht alles haben. Mhm. Ich weiss, ich, ja, ich merke, ich spüre ganz viel.
<laughs> Du, in Thailand ist es immer laut. Also,
Oh.
Ja,
Ganz viel Mitleid.
Kann's, hä? Ja. Ja, darum, darum wohnen wir auf dem Land. Ich könnte nicht mehr.
อากาศก็เย็นๆนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเย็นมากเนี่ยค่ะ ครัวเราก็อยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะ แต่แม่ย่าก็ก็กับพ่อปู่เขาไปรอข้างในอ่ะ ไม่เห็นเนาะไม่เห็นหน้าป้าเพซซี่เนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะเข้าโรงแรมละหนาว
Wir sind in den nächsten zwei Wochen rum.
ลุงคริสกับหลาน
Ja, ja, ich hoffe es, ja. Ja, eigentlich haben wir noch cool, wenn wir mal heute Nacht
อุ้ย หนาว ป้าเพซซี่เข้าไปก่อนละ หนาวค่ะ